โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องจ้าวแห่งดินแดนเสวี่ยอิงนะครับก็จะเป็นตอนที่ 13 ตอนล่าสุดเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่ 13 ภาพก็ตัดมาที่วังปีศาจซึ่งมันก็มีนักบวชที่ 3 เขานั้นก็ได้นำเอาข่าวมาบอกแม่ทัพปีศาจว่ากองทัพที่พวกเขาบุกเข้าโจมตีวิหารลมดำก่อนหน้านี้ถูกทำลายจนหมดแล้วมันเป็นเพราะพวกเขานั้นประมาทเกินไปเพราะว่าพวกวิหารลมดำนั้นมันมีผู้คนที่แข็งแกร่งมากสามารถจัดการพวกเขาลงไปได้หมดนั่นเองจึงทำให้กองทัพที่พวกเขานั้นส่งตัวไปจัดการตรงไปเฉวียอิงก็ถูกทำลายตายหาไปหมดแล้วอีกเช่นกันจึงทำให้แม่ทัพปีศาจเขานั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากที่ศิษย์น้องของเขาที่ส่งไปก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถรอดกลับมาได้ถูกฆ่าตายที่วิหารลมดำแห่งนั้นเขานั้นจึงคิดว่าวิหารลมดำนั้นจะมีนักสู้ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นน่ะหรอแถมนักบวชที่3เขานั้นก็ยังได้พูดบอกกับแม่ทัพปีศาจว่าจากนี้ไปเขานั้นก็คงไม่สามารถกลับไปที่วังอัคคีได้แล้วเพราะว่าปรมาจารย์ปังเฉินได้ทำการตรวจสอบเขาเรียบร้อยและก็ได้รู้ว่าเขานั้นก็เป็นกบฏแห่งตระกูลเชียแล้วนั่นเองและต่อจากนี้ไปพวกเขานั้นก็ควรที่จะงดการจัดการกับตงไปเฉวยอิงไปก่อนเพราะสิ่งที่พวกเขานั้นจะต้องทำในตอนนี้ก็ต้องฟื้นคืนชีพเทพเจ้าปีศาจของพวกเขาให้จงได้แถมในตอนนี้มหาปุโรหิตของเทพปีศาจเขานั้นก็ได้เรียกทุกคนก็คือแม่ทัพปีศาจทั้งหมดมารวมตัวกันที่นี่รวมตัวที่รูปปั้นเทพปีศาจของพวกเขาเพื่อหาวิธีและก็ทำพิธีเพื่อจัดการและก็ฟื้นคืนชีพแม่ทัพปีศาจของพวกเขาจงได้ไม่ให้ใครหรือว่าศัตรูภายนอกนั้นได้รับรู้และก็ไปจัดการกับคนพวกนั้นให้ได้ก่อนนั่นเองและภาพก็ตัดมาทางด้านในตัวเมืองซึ่งในตอนนี้แม่ทัพปีศาจมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาและก็สั่งให้ปีศาจในการครอบครองของมันบุกเข้าโจมตีประชาชนและก็โจมตีเมืองแห่งนี้จึงทำให้ทุกคนที่เห็นเช่นนี้พวกเขานั้นก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากต่างพากันวิ่งหนีออกจากที่นี้เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นมันก็ยังมีศิษย์พี่จากสำนักเดียวกันของพระเอกพวกเขานั้นก็มาที่นี่บุกเข้าโจมตีเพื่อจัดการปีศาจพวกนั้นไปอีกเช่นกันจึงทำให้ทหารแห่งตระกูลเซียพวกเขาก็ได้พุ่งเข้าโจมตีเพื่อที่จัดการต่อสู้กับเทพปีศาจพวกนี้ให้จงได้แต่ทว่าในตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้เจองานช้างเข้าแล้วเพราะว่าแม่ทัพปีศาจทั้ง5ตัวมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วนั่นเองจึงทำให้ศิษย์พี่อ้วนที่ได้เห็นเช่นนี้เขานั้นจึงได้ถามปีศาจพวกนั้นไปว่าพวกเจ้าน่ะกล้าดียังไงมาบุกโจมตีเมืองของพวกเราแบบนี้วันนี้แหละพวกเราน่ะจะส่งพวกเจ้าน่ะไปลงนรกซะเถอะจึงทำให้ปีศาจแม่ทัพที่ได้ยินเช่นนี้ได้ยินเจ้าอ้วนพูดขึ้นมาท้าทายเขามันก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด มันจึงได้คำขึ้นมาด้วยความสะใจว่าวันนี้ข้าน่ะก็อยากรู้เช่นกันว่าพวกเจ้าน่ะจะแข็งแกร่งหรือว่ามีดีอะไรหรือเปล่าก่อนที่ปีศาจแม่ทัพศิษย์พี่ใหญ่มันจะได้ส่งศิษย์น้องของมันบุกเข้าโจมตีเจ้าอ้วนและก็คนอื่นในตอนนี้จึงทำให้เจ้าอ้วนที่ได้เห็นเช่นนี้ได้เห็นสถานการณ์อันเลวร้ายเขานั้นจึงคิดที่ส่งข่าวไปบอกให้คนอื่นได้รับรู้แต่ทว่าศิษย์พี่ใหญ่ซื่อตู่หงก็ได้ขัดขวางเขาเอาไว้และก็ได้โจมตีเขานั้นจนรอยกระเด็นออกไปว่าอย่าทำอะไรโดยภารการเช่นนี้ก่อนที่ศิษย์พี่ซือตู่หงจะได้ทำการกล่าวคารวะแม่ทัพปีศาจตนนี้ซึ่งเขานั้นก็เป็นพวกเดียวกันกับแม่ทัพปีศาจตนนี้นั่นเองจนทำให้เจ้าอ้วนที่ได้เห็นว่าศิษย์พี่ซือตู่หงนั้นเขารวมกลุ่มกับพวกแม่ทัพปีศาจไปและก็เป็นคนทรยศของตระกูลเซียเจ้าอ้วนจึงได้ด่าศิษย์พี่ของเขาว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทั้งที่ตระกูลเซียก็ดูแลเขามาโดยตลอดเป็นอย่างดีเปรียบเสมือนศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเขาแต่ดันกลับมาทรยศเข้าร่วมกับพวกปีศาจเช่นนี้มันเป็นเช่นนี้ไปเพื่ออะไรจึงทำให้ศิษย์พี่ใหญ่ซือตูหงที่ยินคำพูดของเจ้าอ้วนเขานั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาจึงได้พูดบอกกับเจ้าอ้วนว่าถ้าเกิดว่าตระกูลเซียนั้นปฏิบัติตนกับเขาอย่างดีแล้วล่ะก็ตำแหน่งของต้งไปเสวยอิงนั้นมันก็ต้องตกเป็นของเขาไปแล้วมันไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ไปหรอกแถมทั้งที่เขานั้นได้มาก่อนแท้ๆแต่ว่าต้งไปเสวยอิงนั้นดันได้ทุกอย่างไปจากเขานั่นเองจึงทำให้เขานั้นก็ไม่พอใจและก็ได้เข้าร่วมกับพวกปีศาจและก็คิดที่จัดการตระกูลเสียให้สิ้นซากไปนั่นเองก่อนที่ศิษย์พี่ซือตู่หงจะได้เดินเข้าไปหาพวกปีศาจแม่ทัพพวกนั้นในทันทีและภาพก็ตัดมาทางฝั่งของพระเอกโดยพระเอกในตอนนี้หลังจากที่เขานั้นได้ยินคำพูดของศิษย์พี่ฉางเฟิงเคยได้บอกกับเขาว่าถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถรวบรวมธาตุทั้ง3เข้าด้วยกันได้เขานั้นจะมีความแข็งแกร่งแบบที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างแน่นอนพระเอกนั้นจึงได้เริ่มรวบรวมพลังและก็ฝึกเพื่อรวบรวมธาตุทั้ง3เข้าด้วยกันให้ได้ในทันทีแต่ในขณะที่พระเอกนั้นกำลังฝึกอย่างตั้งใจแน่วแน่ทันใดนั้นแม่นางจิงชิวก็ได้มาพูดบอกกับพระเอกว่าตอนนี้ศิษย์พี่ของเขาทั้งสองคนก็คือศิษย์พี่ซือตู่หงและก็ศิษย์พี่อย่างในตอนนี้พวกเขานั้นได้เข้าไปโจมตีพวกปีศาจแม่ทัพที่บุกเข้ามาแล้วนั่นเองจนพระเอกที่ได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและก็รีบมุ่งเดินทางเพื่อไปช่วยศิษย์พี่ของพวกเขาทั้งสองไปแถมในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทหารจากตระกูลเซียก็จะถูกจัดการไปทีละคนทีละคนจากพวกแม่ทัพปีศาจพวกนี้แล้วเหลือเพียงแค่เจ้าอ้วนเพียงแค่คนเดียวที่เขานั้นยังสามารถยืนหยัดการต่อสู้ในครั้งนี้ได้แต่ทว่าสุดท้ายถึงเขานั้นจะพยายามที่ต่อสู้เขานั้นก็ไม่สามารถสู้ปีศาจพวกนั้นได้และสุดท้ายเขานั้นก็ถูกศิษย์พี่ซือตู่หงศิษย์พี่รักของเขาฆ่าจัดการสังหารโหดด้วยน้ำมือของเขาในครั้งนี้จนทำให้พระเอกที่ได้มาถึงในตอนนี้มันก็สายไปแล้วเพราะว่าทหารทุกคน ก็ถูกจัดการฆ่าตายห่าไปหมดแล้วนั่นเองแถมพระเอกก็ยังได้มาเจอกับศิษย์พี่ซือตู่หงที่ได้รับบาดเจ็บและก็ตอแหลทำเป็นได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้แถมพระเอกนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าศิษย์พี่ซือตู่หงเขาเป็นคนทรยศจากตระกูลเซียที่เขารวมกับพวกปีศาจจัดการทุกคนที่อยู่ที่นี่นั่นเองแถมศิษย์พี่ซือตู่หงในตอนนี้ก็ยังได้พูดบอกกับพระเอกว่าข้าขอโทษที่ไม่สามารถช่วยฟูอย่างป่อได้แต่เมื่อศิษย์พี่ซือตู่หงได้รับบาดเจ็บมากทั้งสองจึงไม่ได้ถามอะไรเขามากมายก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะพาศิษย์พี่ซือตู่หงกลับไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อนไปจึงทำให้พระเอกในตอนนี้เทรับรู้ข่าวว่าศิษย์พี่ป๋อตายหาไปแล้วด้วยน้ำมือของพวกแม่ทัพปีศาจพวกนั้นพระเอกนั้นก็รู้สึกเสียใจและก็ได้โทษตัวเองที่เขานั้นมาช้าจนเกินไปถ้าเกิดว่าเขานั้นมาเร็วกว่านี้ศิษย์พี่ของเขานั้นคงไม่ตายเป็นแน่แถมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เขานั้นได้มาที่นี่เขานั้นก็มีศิษย์พี่อย่างป๋อคอยปฏิบัติกับเขาเป็นอย่างดีมาโดยตลอดแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขาก็คงจะไม่สามารถเจอกันได้อีกตลอดกาลชั่วนิรันดรจึงทำให้พระเอกก็รู้สึกโกรธเกลียดเคียดแค้นและก็ปฏิญาณตนว่าทุกคนที่ตายไปรวมถึงพวกทรยศที่มีอยู่ในตระกูลเซียเขานั้นจะทำการฆ่ากวาดล้างพวกมันให้สิ้นซากเพื่อแก้แค้นให้กับทุกคนที่พวกมันฆ่าไปทั้งหมดซะและก็จบไปในตอนที่ 13 นะครับตอนที่ 14 หลังจากที่พวกปีศาจมันได้จับตัวศิษย์พี่อ้วนมาได้แล้วซึ่งในตอนนั้นพวกมันก็ไม่ได้ฆ่าแต่อย่างใดแต่มันจับตัวมาแทนนั่นเองและพยายามที่ทรมานศิษย์พี่อ้วนให้ศิษย์พี่อ้วนในตอนนี้ให้เข้ารวมกลุ่มยอมจำนนของพวกมันไปเพื่อให้เป็นทาสของแม่ทัพปีศาจนั่นเองแต่ถึงพวกมันจะพยายามสักแค่ไหนจะพยายามที่ทรมานศิษย์พี่อ้วนบอกให้ศิษย์พี่อ้วนนั้นยอมจำนนต่อพวกมันซะแต่ทว่าศิษย์พี่อ้วนก็ไม่ยอมจำนนต่อพวกมันอยู่ดีมันจึงทำให้ศิษย์พี่ซือตู่หงที่ได้เห็นสถานการณ์ในตอนนี้เขานั้นจึงได้เดินเข้ามาหาศิษย์น้องอย่างของเขาและก็พยายามที่เกลี้ยกล่อมให้ศิษย์น้องอย่างของเขายอมจำนนให้ได้ไม่งั้นเขานั้นก็จะตายไปอยู่ดีเพราะในอีกไม่นานยังไงแม่ทัพเทพปีศาจก็จะต้องได้ครองโลกใบนี้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมยังไงเขานั้นก็จะต้องตายอยู่ดีแต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ศิษย์พี่ผู้หยางก็ไม่ยอมจำนนต่อศิษย์พี่ซือตู่หงแต่อย่างใดเพราะเขานั้นจะไม่ยอมทรยศเป็นอันเด็ดขาดก่อนที่เขานั้นจะถุยน้ำลายใส่หน้าศิษย์พี่ซือตู่หงในครั้งนี้จึงทำให้ศิษย์พี่ซือตู่หงก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ศิษย์น้องอย่างของเขาไม่ยอมฟังเขาและก็คัดค้านเขาขนาดนี้เขานั้นจึงได้นำเอาแส้ของเขาออกมาพยายามที่เฆี่ยนผู้อย่างให้จงได้และบอกให้ผู้อย่างนั้นอีกไม่นานเจ้านั่นก็จะตายอยู่ดีและตรงไปเฉวยอิงศิษย์น้องของเจ้านะก็จะตายตามเจ้าไปด้วยเพราะในอีกไม่นานนายพลยานเซ่ ก็จะบอกเขาให้กับตงไปเฉวียอิงได้รู้รับรองว่ามันจะต้องมาที่นี่มาช่วยเจ้าและก็จะถูกฆ่าตายไปกับเจ้าอย่างแน่นอนและภาพก็ตัดมาที่วังอัคคีของตระกูลเชียโดยในตอนนี้ท่านอุโสพวกเขานั้นก็ได้มารวมตัวกันที่นี่เรียกทุกคนมารวมตัวกันเพื่อพูดคุยประชุมปรึกษาหารืออะไรบางอย่างกันก่อนนั่นเองซึ่งหัวข้อการประชุมในครั้งนี้มันก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับฉางเฟิงเพราะในตอนนี้ฉางเฟิงได้กลายเป็นคนทรยศจากประจำตระกูลของพวกเขาไปแล้วเป็นสายลับให้กับพวกปีศาจลักลอบเข้ามาสืบค้นข้อมูลจากวังของพวกเขาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาจึงทำให้ทุกคนในตอนนี้พวกเขานั้นก็ต่างพากันตกใจและก็สงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมฉางเฟิงถึงทำเช่นนี้ได้เพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาฉางเฟิงนั้นทำดีมาโดยตลอดแต่ดันกลับเป็นสมุนของพวกปีศาจไปจนได้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากยากที่คาดการได้จินตนาการได้นั่นเองว่าใครกันแน่เป็นคนทรยศจากวังอัคคีเขารวมปีศาจพวกนั้นแถมในก่อนหน้านี้ก็ยังมีแม่ทัพปีศาจบุกเข้ามาโจมตีเมืองของพวกเขาอีกด้วยจัดการคนของพวกเขาไปมากมายมหาศาลแสดงว่าพวกมันจะต้องมีข้อมูลภายในที่หลุดลอดออกไปเป็นแน่จึงทำให้พวกมันนั้นสามารถบุกเข้ามาและก็ได้ทำงานกันง่ายขนาดนี้และการที่พวกเขานั้นจะสามารถจัดการกับพวกปีศาจแม่ทัพพวกนี้ได้มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนเพราะเมื่อเปรียบเทียบกับความแข็งแกร่งของพวกมันแล้วก็อยู่ในระดับกึ่งเทพซึ่งก็อยู่ในระดับเดียวกันกับพวกเขาเลยก็ว่าได้และถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นคิดที่ทำสงครามกับพวกมันโดยตรงแล้วล่ะก็ผู้คนชาวบ้านเป็นจำนวนมากที่อยู่ในตัวเมืองจะต้องได้รับผลกระทบในครั้งนี้ล้มตายกันไปเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนแถมมิหนำซ้ำพวกเขานั้นอาจจะไม่สามารถสู้กับพวกมันได้เลยก็เป็นได้ถูกยึดครองโลกนี้ไปเป็นแน่สิ่งเดียวที่พวกเขานั้นจะสามารถทำในตอนนี้ก็คือดูข้อมูลและก็ดูอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะสืบค้นอะไรต่างๆและก็รับมือหาวิธีรับมือกับพวกมันในครั้งนี้และภาพก็ตัดมาทางฝั่งของจิงชิวหลังจากที่เธอนั้นพยายามที่เดินสำรวจในป่าแห่งหนึ่งจู่ๆเธอนั้นก็ได้ไปเจอกับปีศาจแม่ทัพที่อยู่ที่นี่อีกด้วยจึงทำให้เธอที่ได้เห็นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและถ้าเกิดว่าเข้าไปต่อสู้กับมันโดยตรงเธอก็คงจะสามารถสู้มันไม่ได้เธอนั้นจึงคิดว่าจะต้องแอบดูอยู่ห่างๆและก็ส่งข่าวให้ทุกคนได้รู้ก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ปีศาจแม่ทัพสาวคนนี้เธอนั้นก็ได้รับรู้ว่ามันมีใครบางคนแอบมองเธออยู่ที่นี่เธอจึงพยายามที่ตามหาคนผู้นั้นและก็จัดการให้ได้ก่อนนั่นเองและภาพก็ตัดมาทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นแค้นเป็นอย่างมากที่ปีศาจพวกนั้นมาฆ่าศิษย์พี่หยางของเขาไป แต่ก็วังอัคคีนั้นก็ไม่ได้คิดที่จะบุกโจมตีแล้วก็แก้แค้นมันเลย เขานั้นจึงได้มาที่นี่หาปรมาจารย์เฉินเพื่อที่จะขอร้องให้ปรมาจารย์เฉินส่งคนไปเพื่อจัดการบุกโจมตีปีศาจแม่ทัพพวกนั้นแทนเพื่อล้างแค้นให้กับศิษย์พี่ของเขาและคนที่ถูกพวกมันฆ่าจัดการไปนั่นเองแต่ทว่าปรมาจารย์เฉินนั้นก็ได้ห้ามพระเอกเอาไว้เพราะว่าการที่ทำอะไรบุ่มบ่ามเช่นนี้มันเป็นเรื่องที่อันตรายเกินไปเพราะความแข็งแกร่งของพวกเขามันก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดว่าบุกเข้าไปแบบนี้ก็คงไม่สามารถจัดการและก็สู้พวกปีศาจพวกมันได้เป็นแน่แถมพระเอกนั้นก็ยังเป็นอัจฉริยะของตระกูลเชียก็คงที่จะฝึกฝนฝึกตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นไปมากกว่านี้ก่อนที่จะทำอะไรและก็บุกเข้าไปโจมตีพวกมันไม่งั้นจะต้องถูกพวกมันจัดการเล่นงานฆ่าตายก็เป็นได้แต่ในขณะที่พวกเขากำลังคุยปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับอะไรต่างๆทันใดนั้นก็มีเสียงจากจิงชิวติดต่อมาบอกปรมาจารย์เฉินว่าเธอในตอนนี้ได้ไปเจอกับปีศาจแม่ทัพที่อยู่หุบเขาเมฆหมอกจึงทำให้พระเอกที่ได้ยินจิงชิวพูดเช่นนี้เขานั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากจึงคิดที่จะเข้าไปเพื่อตามไปช่วยเธอให้ได้แต่ทว่าปรมาจารย์เฉินก็ได้ห้ามพระเอกเอาไว้ว่าอย่าทำอะไรบุมบามเช่นนี้เพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาจะตายกันหมดเป็นแน่แต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะฟังเมื่อแฟนสาวของเขาตกอยู่ในอันตรายแล้วถึงตายเขานั้นก็จะยอมก่อนที่พระเอกนั้นจะมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่และภาพก็ตัดมาทางฝั่งของจิงชิวโดยเธอในตอนนี้ก็พยายามที่จะหาที่ซ่อนตัวจากปีศาจแม่ทัพตนนี้และก็พยายามที่หนีออกไปจากที่นี่แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายเพราะว่าปีศาจแม่ทัพได้เห็นตัวเธอและก็จับตัวเธอเอาไว้แล้วซึ่งมันก็พยายามที่จะฆ่าเธอให้จงได้แต่ทว่ามันก็ยังดีที่แม่นางจิงชิวยังตั้งสติและก็หลุดออกจากการถูกจับของเธอเอาไว้ได้และก็พยายามที่โจมตีต่อสู้กับเธอไปแต่เนื่องด้วยในความสามารถของเธอและปีศาจแม่ทัพตนนี้มันก็ต่างชั้นกันมากเพราะปีศาจแม่ทัพตนนี้มีพลังอยู่ในระดับกึ่งเทพแล้วจึงทำให้การโจมตีของจิงชิวไม่สามารถจะทำบาดแผลให้มันไลเลยแม้แต่น้อยแถมในตอนนี้มันก็ยังพุ่งเข้าไปเพื่อที่จัดการฆ่าแม่นางจิงชิวให้ได้อีกด้วยแต่ทว่าทันใดนั้นมันก็มีเทพปีศาจผู้พิทักษ์เข้ามาป้องกันการโจมตีของมันเอาไว้ได้เพื่อที่ช่วยจิงชิวในครั้งนี้เพราะในตอนนี้พระเอกนั้นก็ได้มาที่นี่แล้วนั่นเองมาเพื่อช่วยแฟนสาวของเขากลับไปให้ได้แถมหลังจากที่ปีศาจสาวตนนี้มันได้เจอตัวพระเอกแล้วมันก็รู้สึกชอบพระเอกขึ้นมาในทันทีและก็พยายามที่จะบอกให้พระเอกนั้นถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นยอมไปอยู่กับมันแล้วล่ะก็ มันก็จะไว้ชีวิตพระเอกไปอีกเช่นกันแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ยอมแต่อย่างใดเพราะวันนี้ข้าน่ะจะเอาชนะเจ้าและก็พาทุกคนหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ยังไงล่ะก่อนที่พระเอกจะพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีต่อสู้กับมันแต่เมืองด้วยในความสามารถของพระเอกกับปีศาจตนนี้มันก็ต่างชั้นกันมากจึงทำให้พระเอกนั้นไม่สามารถที่ทำอะไรมันได้เลยแม้แต่น้อยและก็ถูกมันจับตัวเอาไว้ได้แล้วอีกด้วยซึ่งมันก็พยายามที่เกลี้ยกล่อมให้พระเอกนั้นไปอยู่กับมันไม่อย่างนั้นมันจะฆ่าพระเอกทิ้งแน่แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ยอมอยู่ดีจึงทำให้มันนั้นก็คิดที่ฆ่าพระเอกทิ้งไปแต่ทว่ามันก็ยังดีที่มีเทพปีศาจผู้พิทักษ์เข้ามาโจมตีและก็ช่วยพระเอกเอาไว้ได้ทันจึงทำให้มันในตอนนี้ก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมากและก็ได้พุ่งเข้าไปจัดการพระเอกเทพผู้พิทักษ์และก็แม่นางจิงชิวจัดการไปทีละคนทีละคนจนทั้งสามก็ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยในตอนนี้แต่เพื่อที่ช่วยนายท่านและก็ปล่อยให้นายท่านหนีออกไปจากที่นี้ให้ได้ก็คือพระเอกของเรานั่นเองเทพผู้พิทักษ์ตนนี้จึงพยายามที่จับตัวปีศาจแม่ทัพตนนี้เอาไว้และบอกให้พระเอกนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี้ซะเดี๋ยวเขานั้นจะทวงเวลาเอาไว้ให้เองแต่ทว่าสุดท้ายเทพผู้พิทักษ์นั้นก็ไม่สามารถหยุดมันเอาไว้ได้และก็ถูกมันฆ่าตายทิ้งลงไปได้ในที่สุดจนทำให้พระเอกที่เห็นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่เขานั้นไม่แข็งแกร่งพอและก็ไม่สามารถช่วยเทพผู้พิทักษ์ของเขาได้เขานั้นจึงไม่มีทางเลือกจึงได้ทำการใช้พลังแห่งความว่างเปล่าของเขาวาร์ปหนีออกไปจากที่นี้และก็ช่วยแม่นางจิงชิวออกไปจากที่นี้อีกเช่นกันจึงทำให้แม่ทัพปีศาจมันก็รู้สึกโมโหมากแต่มันก็คิดว่าทั้งสองก็คงหนีออกไปจากที่นี่ได้ไม่ไกลเป็นแน่มันจึงพยายามที่ตามหาและก็จัดการทั้งสองคนให้จงได้แต่ทว่าก็จบไปในตอนที่14ก่อนนะครับก็กำลังที่จะสนุกเมามันกันเลยเดียวนะฮะแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับตอนหน้าก็จะมาใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับก็จะมีเรื่องใหม่มานะครับก็คือปรมาจารย์การต่อสู้นะครับเรื่องนี้สนุกแน่นอนนะครับรอรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ